สอนถักดอกเดซี่สำหรับงานกระเป๋า Granny Square ค่ะ ก็มีคนขอมาก็จัดให้เลยนะคะ เริ่มแรกเราก็จะทำเป็นโซ่ 5 ค่ะ เมื่อได้โซ่ 5 แล้วนะคะ เราก็จะทำการ slip stitch ค่ะ เริ่มต้นชั้นที่ 2 ที่โซ่ 1 ค่ะ หลังจากนั้นดึงห่วงด้านบนเข็มนะคะ ให้ยาวนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นให้ทำ DC นะคะ เป็นหลักแรก เท่ากับ 2 หลักนี้นะคะ จะรวมกันเป็นหลักเดียวนะคะ นับ 1 ค่ะ หลังจากนั้นทำอีก 15 DC ค่ะ รวมทั้งหมดก็จะเป็น 16 DC นะคะ ถักไปเรื่อยๆนะคะ ชั้นนี้นะคะเราก็จะมี 16 หลักนะคะ พอครบ 16 หลักแล้วนะคะ ให้เราปิดชิ้นงานด้วย slip stitch ค่ะ ในชั้นต่อไป
เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มต้นนะคะ ให้เราถักโซ่ค่ะจำนวน 3 โซ่นะคะ เพื่อทำเป็นหลักแรกค่ะ หลังจากนั้นทำ 3 DC ค่ะ ลงในช่องเดียวกันเลยนะคะ DC 1 DC 2 และ DC 3 เท่ากับว่าในช่องแรกค่ะ ในกลีบแรกเราจะมีหลักทั้งหมด 4 หลักนะคะ จะเป็นกลีบที่พิเศษหน่อยเนาะ หลังจากนี้นะคะ ทุกกลีบจะทำ 3 DC แล้วก็ถักแบบ popcorn stitch ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ได้กลีบแรกแล้วนะคะ หลังจากนั้นถักโซ่ 2 ค่ะ กลีบต่อไปก็คือ 3 DC เพื่อถักเป็น popcorn stitch ค่ะ 1 DC 2 DC และ 3 DC หลังจากนั้นทำ popcorn stitch ค่ะ ได้กลีบที่ 2 โซ่ 2 ค่ะ กลีบที่ 3 ก็ทำเหมือนกันเลยค่ะทุกคน ก็คือ 3 DC แล้วก็ทำเป็น popcorn stitch แล้วคั่นด้วยโซ่ 2 ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบกลีบสุดท้าย
แล้วเชื่อมต่องานด้วย slip stitch และจบด้วยโซ่ 1 ค่ะ
ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มกันที่โซ่ 3 ค่ะทุกคน หลังจากนั้นทำ 2 DC ในช่องเดิมเลยค่ะ ได้แล้ว 1 ช่องนะคะ ก็จะเป็นทั้งหมด 3 หลักนะคะ ช่องถัดไปนะคะ เราจะทำ 3 DC ในหลักเดียวกันค่ะ ช่องถัดไปก็เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน 3 DC ก็ซึ่งช่องนี้นะคะ เราจะทำเป็นมุม ฉะนั้นเราจะคั่นด้วยโซ่ 2 ค่ะ แล้วทำการถัก 3 DC ลงในช่องเดิมก็คือช่องนี้เลยนะคะ เราก็จะได้มุมเหลี่ยมแล้วค่ะทุกคน ก็จะเป็นมุมเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ช่องถัดไปค่ะ เราจะทำ 3 DC ค่ะ ในช่องเดียวกัน ถัดไปก็ 3 DC ค่ะ และ 3 DC ถัดไปนะคะในช่องนี้นะคะเราจะทำเป็นมุมค่ะ ก็เหมือนเดิมเลยทุกคน 3 DC ขั้นด้วยโซ่ 2 แล้วก็ 3 DC นะคะ ซึ่งทุกมุมค่ะเราจะถักแบบนี้ทั้งหมดเลยนะ อันนี้ได้มุมที่2แล้วนะคะ โดยในระหว่างตรงกลางเนี่ยค่ะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ ทั้งหมด3ช่อง 1 2 3 นะคะ พอถึงช่วงมุมก็ทำมุมแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะปิดชิ้นงานชั้นนี้ด้วย slip stitch นะคะ แบบนี้ เห็นไหมคะ ก็จะได้เป็นมุมเหลี่ยมแล้วเนาะ หลังจากนั้นเราจะทำอีก1ชั้นค่ะ โซ่1ค่ะ หลังจากนั้นเราจะถัก X นะคะ หรือว่าถัก single crochet นะคะ ไปจนรอบเลยนะคะ เมื่อถักมาถึงมุมนะคะ เราจะ2 single crochet ก่อนนะคะ หลังจากนั้นโซ่2ค่ะทุกคน แล้วก็2 single crochet อีก หลังจากนั้นก็ single crochet ในทุกหลักเลยค่ะทุกคน พอถึงมุมเราก็ทำเหมือนกันก็คือ2 single crochet ขั้นด้วยโซ่2แล้วก็2 single crochet ไปจนจบรอบนะคะ แล้วเราก็จะทำการ slip stitch แล้วก็ตัดไหมนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแผ่นงานแบบนี้ค่ะ
ยังไงก็ไปลองทำตามดูนะคะ